ก็จบลงไปอย่างสุดมันนะครับสำหรับเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้คู่ชิงกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับคืออตาลันตาและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งประเด็นที่สำคัญมันไม่ใช่ว่าใครชิงกับใครนะครับแต่ว่าเป็นการตามตีเสมอของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในนาทีที่ 90+7 ที่ส่งให้พวกเขายังคงครองสถิติไร้พ่ายได้เป็นเกมที่ 49 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลตั้งแต่มีการก่อตั้งยูฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เลเวอร์คูเซ่นมาได้ประตูในนาทีบาปของเกมและเปลี่ยนผลการแข่งขันจากความพ่ายแพ้ได้สำเร็จแต่ลูกยิงของโยซิป สตานิซิชในเกมล่าสุดกับโรม่านั้นมันนับเป็นประตูที่ 17 แล้วนะครับที่พวกเขายิงได้หลังนาทีที่ 90 แล้ววันนี้พวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาย้อนรอยประตูโกงตายนาทีบาปของเลเวอร์คูเซ่นทั้ง 17 ลูกจะเกิดขึ้นในเกมไหนบ้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยอย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League 2024 ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศพร้อม 16 สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีกชมสดๆทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 11 โมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทางและยิงสดผ่านทาง True ID Sport ช่อง 621 ขอเกมฟุตบอลห้ามพลาดนะครับประตูที่ 1 ประตูปิดท้ายเกมเปิดสนามประเดิมฤดูกาล 2023-2024 ที่เอาชนะตัวโตเนียออตเตนเซน 0-8 ในศึกเดเบโพคาวรอบแรกโดยประตูในวันนั้นเป็นของอดัมฮาโลเซกกองหน้าชาวเช็กนะครับประตูที่2นะครับลูกจุดโทษในนาทีที่ 90+4 ของเอเซเกล ปาลาซิออสในเกมที่พบกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกที่จบลงด้วยผลเสมอ 2-2 ว่าเกือบไปเลยนะครับเนี่ยประตูที่3นะครับย้อนกลับมาที่ศึกเดเบโพคาวอีกครั้งนะครับซึ่งประตูนี้ก็เช่นเดียวกันกับประตูแรกคือเป็นประตูปิดกล่องในเกมที่พวกเขาเอาชนะซานเฮาเซนคู่แข่งจากลีกา3ด้วยสกอร์ 2-5 ประตูที่ 4 ไปกันต่อในศึกยูโรปาลีกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเกมกับคาราบักที่ห้างขายยานั้นบุกไปเอาชนะได้ถึงอาเซอร์ไบจาน 0-1 ด้วยประตูโทนของวิคเตอร์ โบนิเฟสในนาทีที่ 90+4 ประตูที่ 5 หากนับจากประตูล่าสุดที่เกิดขึ้นในนาทีบาปเกมกับคาราบักประตูนี้ห้างขายยาต้องรอถึงเกือบ 2 เดือนเลยทีเดียวกว่าพวกเขาจะมายิงได้แบบนี้อีกครั้งซึ่งในครั้งนี้เป็นเกมที่พวกเขานั้นบุกเอาชนะอัลส์บวก 0-1 จากประตูชัยของเอเซเกล ปาลาซิออสในนาทีที่ 90+4 เก็บ 3 แต้มไปได้สำเร็จประตูที่ 6 แล้วก็ไม่ต้องรอกันนานนะครับเพราะประตูถัดมาเกิดขึ้นในศึกบุนเดสลีกาสัปดาห์ถัดมาทันทีซึ่งเกมนี้ห้างขายยาบุกไปเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้ถึงเรดบูลอารีนา 2-3 จากประตูชัยของปิเอโรอินกาเบียในนาทีที่ 90+1 ประตูที่ 7 จากนั้นก็เป็นเกมในศึกเดเบโพคารอบ 8 ทีมสุดท้ายที่พวกเขาเปิดบ้านเฉือนสตุ๊ตการ์ดไปด้วยสกอร์ 3-2 ด้วยลูกโหม่งของโจนาธานทาในนาทีที่ 90 ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปประตูที่ 8 ในอีก 4 วันถัดมาเลเวอร์คูเซ่นก็จัดการกดสกอร์ในนาทีบาปอีกครั้งนะครับซึ่งคราวนี้ก็เป็นประตูปิดท้ายในเกมที่ห้างขายยาเปิดบ้านตบบาเยิร์นมิวนิกไป 3-0 จากเชเรมี่ ฟริมปงในนาทีที่ 90+5 ประตูที่ 9 ย้อนกลับมาที่ศึกยูโรปาลีกกันอีกครั้งนะครับซึ่งคราวนี้คู่แข่งของห้างขายยาในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็คือคาราบักนะครับคู่แข่งที่เคยเจอกันมาแล้วตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเลยซึ่งหนนี้คาราบักเจ้าบ้านเล่นในอย่างแข็งแกร่งนะครับและออกนำเลเวอร์ไปถึง 2-0 ก่อนที่สุดท้ายนะครับห้างขายยาจะมาได้ประตูตีตื้นจากฟลอเรี่ยน เวีร์ตซ์ในนาทีที่ 70 และประตูตีเสมอจากลูกโขกของแพทริค ชิคในนาที 90+2 2 ประตูที่ 10 และ 11 ไม่ใช่แค่ 1 แต่ไปถึง 2 นะครับในเกมระหว่างเลเวอร์คูเซ่นกับคาราบักคู่แข่งเจ้าเดิมในเลกที่ 2 ซึ่งเกมนี้สถานการณ์ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเกมก่อนหน้านี้เลยที่คาราบักออกนำเลเวอร์ไปก่อน 0-2 แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเกมนี้นอกจากเลเวอร์จะมาได้ประตูตีตื้นจากฟริมปงในนาทีที่ 72 แล้วนะครับพวกเขายังมาพลิกชนะคาราบักได้อย่างเจ็บแสบด้วย 2 ประตูในช่วงนาทีบาปของแพทริค ชิคในนาทีที่ 90+3 และนาทีที่ 90+7 พลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีจริงๆก็สงสารคาราบักเหมือนกันนะครับเจอ 3 นัดเลยทีเดียวประตูที่ 12 นะครับกลายเป็นภาพที่เราเริ่มเห็นจนชินตาแล้วสำหรับการโดนออกนำไปก่อนแล้วพลิกกลับมาแซงได้ในช่วงท้ายเกมซึ่งเกมนี้ก็เป็นอีกครั้งที่มันเกิดขึ้นห้างขายยาถูกฮอฟเฟนไฮม์บุกมานำ 0-1 ก่อนที่พวกเขาจะมาตีเสมอได้นาทีที่ 88 จากลูกยิงของโรเบิร์ตแอนดริชก่อนที่ปิดท้ายด้วยประตูชัยของแพทริค ชิคในนาทีที่ 90+1 ชิคเนี่ยชอบเหลือเกินนะครับท้ายเกมเนี่ยประตูที่ 13 นะครับนี่คืออีกครั้งที่ห้างขายยาจัดการซัดประตูใส่คู่แข่งในนาทีบาปซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่พวกเขานั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมในศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศเลกแรกซึ่งประตูดังกล่าวคือประตูตอกย้ำชัยชนะของวิคเตอร์โบนิเฟสที่ส่งให้ห้างขายยากุมความได้เปรียบไปก่อนด้วยสกอร์ 2-0 ในนาทีที่ 90+1 ประตูที่ 14 นะครับประตูนี้ถามว่าสำคัญไหมมันก็ไม่ได้สำคัญในแง่ของชัยชนะสักเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะมันคือประตูที่พาเลเวอร์คูเซ่นทิ้งห่างคู่แข่งอย่างเวเดอร์เบรเมนไป 5-0 แต่ประเด็นของประตูนี้อยู่ตรงที่มันคือประตูแฮตทริกของฟลอเรียน เวียสในเกมที่พวกเขานั้นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้สำเร็จเกือบจะเป็นประตูที่ 15 อันนี้แถมนะครับย้อนกลับมากันที่ศึกยูโรปาลีกกับเวสต์แฮมในเลกที่ 2 เกมนี้เองเลเวอร์คูเซ่นก็ได้เปรียบอยู่ด้วยผลสกอร์ 2-0 ในเลกแรกห้างขายยาถูกออกนำไปก่อน 1-0 ตั้งแต่ 13 นาทีแรกแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้และได้ประตูที่เสมอจากเชเรมี่ ฟริมปงในนาทีที่ 89 น่าเสียดายนะครับที่ประตูนี้ไม่ถูกนับเพราะขาดอีกแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นประตูที่ 15 นะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าในเวทีบุนเดสลีกานั้นเลเวอร์คูเซ่นการันตีแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขามองว่าเกมที่เหลือไม่สำคัญห้างขายยายังคงไม่ยอมแพ้แม้จะไม่เสียดายอะไรก็ตามและพยายามตามตีเสมอดอร์ทมุนด์อย่างบ้าคลั่งซึ่งพวกเขาก็มาทำสำเร็จด้วยลูกโขกของโยซิป สตานิซิชในนาทีที่ 90+7 ประตูที่ 16 นะครับอีกครั้งกับเกมบุนเดสลีกาที่พวกเขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักหลังถูกมาร์คข่าวสตุตการ์ดออกนำไปก่อน 2-0 แต่ถึงอย่างนั้นเลเวอร์คูเซ่นก็ไม่ยอมแพ้นะครับและมาได้ประตูตีตื้นจากอามินอัตลีในนาทีที่ 61 และลูกยิงในวินาทีสุดท้ายของเกมจากโรเบิร์ตแอนดริชในนาทีที่ 90+6 ประตูที่ 17 นะครับและนี่คือครั้งล่าสุดที่พวกเขายิงประตูโคตรคลั่งเช่นนี้ได้โดยเกมนี้คือเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศกับโรม่าในเลกที่ 2 ซึ่งห้างขายยากุมความได้เปรียบจากชัยชนะ 0-2 ในเลกแรกที่กรุงโรมแต่สถานการณ์กลับพลิกผันในนาทีที่ 66 นะครับพวกเขาถูกหมาป่ากรุงโรมออกนำไปก่อน 0-2 แต่เลเวอร์คูเซ่นก็มาได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของจานลูก้ามาชินี่ในนาทีที่ 82 ทำให้แม้จบสกอร์นี้พวกเขาจะยังเข้ารอบเพียงแต่ว่าเข้ารอบมันไม่พอเลเวอร์ยังคงหาจังหวะทวงประตูคืนอยู่เสมอและสุดท้ายพวกเขาก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับจากลูกยิงของโยซิป สตานิซิชที่ลากมายิงเองอย่างสุดสวยช่วยให้เลเวอร์คูเซ่นยังรักษาสถิติไร้พ่ายเป็นเกมที่ 49 บันทึกหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไว้ในโลกลูกหนังได้สำเร็จในฤดูกาลนี้เลเวอร์คูเซ่นเหลือเกมในมืออีกเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าหากพวกเขาผ่านไปได้โดยที่ไม่แพ้แน่นอนว่ามันจะเป็นโคตรฤดูกาลที่คนทั้งโลกจะจดจำชื่อพวกเขาไปจนตราบนานเท่านานและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax